เจาะลึกประเด็นร้อนการเมือง เกาะติดเรื่องนิติบัญญัติกับรายการจับกระแส แลสภา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจับกระแสแลสภา วันนี้อยู่กับผมณัฐพลสงวนทรัพย์ครับ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ในระบบ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ รวมถึงระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ พร้อมกันทั้งหมด สิบสี่ เครือข่ายในระดับภูมิภาคครับและแน่นอนครับว่าวันนี้ยังคงมาติดตามกันอยู่นะครับกับการทำงานของคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาครับในรอบห้วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานะครับระหว่างวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นวันที่สิ้นสุดนะครับวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภาใน ห้า ปีที่ผ่านมาครับมีเหตุการณ์หลายเรื่องนะครับที่คณะกรรมาธิการชุดนี้ได้มีการเสนอผ่านที่ประชุมของวุฒิสภา มีรายงานหลายฉบับนะครับที่ได้มีการศึกษาแล้วก็ส่งไปยังรัฐบาลรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้จะมาพูดคุยกับทางด้านของท่านสมาชิกวุฒิสภาครับท่านเจนนำชัยศิริครับในฐานะที่ท่านเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภารวมถึงท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการการอุตสาหกรรมในคณะกรรมาธิการชุดนี้ด้วยซึ่งขณะนี้ท่านสวเจนอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านสวเจนครับ
ครับ สวัสดีครับคุณณัฐพลครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับท่านสวเจนครับต้องบอกว่าในห้วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาครับมีหลากหลายเรื่องนะครับหลากหลายประเด็นรวมถึงกฎหมายหลายฉบับนะครับที่ทางด้านของคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาได้มีการพิจารณาครับอยากให้ท่านได้พูดถึงภาพรวมการทำงาน ห้า ปีที่ผ่านมาของคณะกรรมาธิการชุดนี้ด้วยครับท่านสวครับ
ครับทางคณะกรรมาธิการเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสี่อนุกรรมาธิการนะครับ
ครับ
ก็คือหนึ่งก็คืออนุกรรมาธิการการพาณิชย์นะครับมีท่านวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักเป็นประธาน
ครับ
คณะอนุกรรมาธิการการอุตสาหกรรมมีผมเป็นประธาน
ครับ
คณะอนุกรรมาธิการลงทุนและเศรษฐกิจฐานรากมีท่านสุวรรณีสิริเวชพันธ์เป็นประธานแล้วก็คณะอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศอันนี้เราเรียกว่าคณะตสรนะครับมีท่านดวงพรรอดพยาเป็นประธานนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้สี่คณะเนี่ยเราก็เป็นหน่วยเรียกว่าเป็นหน่วยที่ เดินงานให้กับทางคณะกรรมาธิการชุดใหญ่นะครับ
ครับ
ครับก็ในสี่คณะนี้เราก็ดำเนิน งานตามหน้าที่ไปในแต่ละเรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องรวมๆที่ที่พิจารณากันเป็นกรรมาธิการเนี่ยก็จะมี
อืม
หลักๆก็จะมีเรื่องของการพิจารณาเรื่องของพระราชบัญญัติอย่างนี้เป็นต้นอันนี้อันนี้ต้องพิจารณาในคณะใหญ่นะครับ
ครับครับ
เรื่องของพระราชบัญญัติที่เรามีการพิจารณา ก็ก็ได้รับมอบหมายไปจากทางทางท่านท่านประธานวุฒินะครับ
อืม
ก็ก็จะมีเรื่องของยกตัวอย่างเป็นพระราชบัญญัติมหาชนนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเนื่องจากช่วงที่ผ่านไปมันเป็นเรื่องมีโควิดนะครับ
อาครับ
มันก็จะมีเรื่องของการแจ้งนัดประชุมบ้างเรื่องของการนัดประชุมกรรมการนัดประชุมผู้ถือหุ้นเรื่องของการส่งหนังสืออะไรต่ออะไรต่างๆซึ่ง
อืม ครับ
ในระหว่างที่มีวิกฤตโควิดเนี่ยบางครั้งเนี่ยการประชุมด้วยตัวเองหรืออะไรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกเพราะฉะนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนมีการแก้ไขพรบเรื่องของบริษัทมหาชนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ก็จะสอดคล้องไปพร้อมกันกับเรื่องของพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับซึ่งก็ก็เกี่ยวเนื่องกันก็คือในหลายๆเรื่องก็อำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดประชุมก็ดี
อืมครับ ครับ
เรื่องของการจะต้องมีมีการเรื่องเรื่องจดทะเบียนเนี้ย
อืม
เป็นเรื่องของ ease of doing business หรือการทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการหลายๆอย่างได้ง่ายขึ้นนะฮะ
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้เนี่ยจดทะเบียนบริษัทเนี่ยเจ็ดคนนะ
ครับ ครับ
ผู้ร่วมก่อการนี่ต้องมีเจ็ดคนแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีแก้การแก้ไขตอนนี้เดี๋ยวนี้สองคนก็สามารถที่จะจดทะเบียนบริษัทได้แล้ว
อ๋อ ครับครับ
นะอย่างนี้เป็นต้นครับก็ก็มีการแก้ไขพวกนี้ซึ่งก็ไปด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
มีการดูแลเรื่องของพระราชบัญญัติหอการค้านะครับอันนี้ก็เป็นไปตามความต้องการของทางหอการค้าเอง
อืม ครับ
นะที่เขามีการประชุมแล้วเขาต้องการแก้ไขในข้อกำหนดบางอย่างทำให้การดำเนินงานเนี่ยสะดวกมากขึ้นอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
อันนี้ก็มีการดำเนินการแล้วก็พิจารณาตามที่ตามที่เขาต้องการตราบใดที่มันไม่ไปขัดกับพวกกฎหมายแม่กฎหมายฉบับใหญ่ขึ้นมานะครับ
ครับ
ไอ้ตรงนั้นก็ได้ดำเนินการกันไปเรียบร้อยนะ
ครับ
เรื่องพรบลิขสิทธิ์อันนี้ก็สำคัญนะครับเรื่อง
อา
พรบลิขสิทธิ์เนี่ยเราก็พยายามที่จะดูว่าผู้ที่เป็นการส่งเสริมให้เราผู้ประกอบการไทยเนี่ยมีการทำในเรื่องของการจดทะเบียนลิขสิทธิ์ให้มากขึ้นเพราะว่าธุรกิจใหม่ๆหรือ บริบทของเศรษฐกิจใหม่ๆเนี่ยจะต้อง มีการใช้พรบลิขสิทธิ์เป็นประโยชน์นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็มีการพิจารณาให้ผู้ผู้ที่ใช้เนี่ยได้รับการความคุ้มครองมากขึ้นในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะจดทะเบียนลิขสิทธิ์อะไรต่างๆได้ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็เป็นอะไรที่เราได้พิจารณาผ่านไปเช่นเดียวกัน
อืม ครับ อืม ครับ
มีเรื่องของพรบหมดไปแล้วก็มีเรื่องของพิจารณาพวกพิธีสารเรื่องความตกลงทางการค้าซึ่งอันนี้ชัดเจนว่าอยู่ในบริบทของคณะอนุพาณิชย์ก็มีหลายฉบับด้วยกันมีเรื่องของสาธารณรัฐเกาหลีเกี่ยวกับเรื่องของ โควต้าข้าว
อ๋อครับ
นะเกาหลีเนี่ยก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าข้าวจากประเทศต่างๆอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็มีการพิจารณาผ่านเรื่องอาเซียนมีสองฉบับคือ
ครับ
เอ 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 หรือ ASEAN Framework Agreement on Services ก็คือความตกลงว่าด้วยการค้าบริการของอาเซียน
ครับ
อีกอันหนึ่งที่ไปด้วยกันก็คืออาเกียอาเกียไม่ใช่อาเกียที่ขายเฟอร์นิเจอร์นะอาเกียนี่คือ ASEAN Comprehensive Investment การลงทุนอาเซียนนะ
อ๋อ <chuckles> ครับ การลงทุนอาเซียน ครับ
อันนี้ก็ก็ก็พิจารณาเนื่องจากว่ามันเป็นข้อพิธีสารความตกลงซึ่งเราต้องให้
อืม
การรับรองนะครับซึ่งอันนี้ก็ ผ่านไปอย่างเรียบร้อยนะครับเพราะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการไทยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
เรื่องของ ASEAN Protocol on Enhanced Dispute Settlement ก็คือการรับระงับข้อพิพาทต่างๆอันนี้ก็พิจารณามีมีการให้ความเห็นชอบไปนะครับ
ครับครับ
ข้อตกลงระหว่างสหภาพยุโรปกับไทยนะครับอันนี้ก็ยังอยู่นะเรื่องของ เอฟ ที เอ เนี่ยก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณานะแต่ว่ามันมี ตอนนั้นเนี่ยที่อังกฤษเนี่ยโหวตออกจากสหภาพยุโรปเนี่ยมันก็ต้องมีการแก้ไขนะเพราะของเดิมเนี่ยจะมีอังกฤษอยู่นั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการแก้ไข
อืม ครับ ครับ
ข้อตกลงฉบับนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
เรื่องความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรืออาเซียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อตกลง
อืม
การค้าเสรีที่ใหญ่มากนะครับครอบคลุมคนประมาณครึ่งโลกประชากรประมาณครึ่งโลกนะครับ
ครับ อืม
เศรษฐกิจก็ประมาณ หนึ่งในสามนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่ที่ใหญ่แล้วเราก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็เราก็ให้การสนับสนุนเรื่องนี้มาตลอดก็ผ่าน
ครับ ครับ
เรียบร้อยนะครับเรื่องของการออกแบบอุตสาหกรรมระหว่างประเทศความตกลงกรุงเทคนะครับอันนี้ก็ผ่านไปเพราะว่าแน่นอนอันนี้ก็สอดคล้องเรื่องของสิทธิบัตร นะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
เรื่องต่างๆเหล่านี้อันสุดท้ายก็คือเรื่องของข้อข้อตกลง เอฟ ที เอ นะครับระหว่างไทยกับศรีลังกาซึ่งก็เพิ่งผ่าน
ครับ อ๋อนี่ล่าสุด ครับ
สภาไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับนะอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับข้อร้องเรียนนะครับข้อร้องเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทางคณะใหญ่เนี่ยเขาก็จะมอบหมายไปตามคณะอนุกรรมาธิการหลักๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไปพูดในในบริบทของตัว
อืม
อนุกรรมาธิการการอุตสาหกรรมก็แล้วกันนะครับก็มีหลายเรื่องแล้วก็ มีมีเรื่องเรื่องสำคัญสำคัญอยู่เยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของการศึกษา นะเราเรามีการทำทำการศึกษาออกมาหลายฉบับด้วยกันซึ่งก็ก็ก็มีมีความสำคัญนะครับโดยเฉพาะยิ่งตอนที่เราเจอภาวะโควิดโควิดเนี่ยเราเราเจอโควิดแล้วเนี่ยเราก็ออกรายงานออกมาฉบับหนึ่งเป็นข้อเสนอทิศทางประเทศไทยหลังวิกฤตโควิด
อา ครับ ครับ อืม
ในด้านการพาณิชย์และการอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
เพราะว่าพอเกิดโควิดเนี่ยมันเกิดอาการที่เรียกเรียกเรียกกันว่าเรื่องของ disruption นะครับเกิดข้อติดขัด
อืม การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะครับ
เรื่องของ supply chain เนี่ยที่มันโดนโดนตัดขาดไปเพราะว่าไอ้บางประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการได้โรงงานก็เดินไม่ได้ต้องปิดอะไรต่างๆเหล่านี้พอปิดไปปุ๊บเนี่ยไอ้ไอ้ชิ้นส่วนหรือว่าไอ้อุปกรณ์ที่มันเป็น
ครับ
supply chain เนี่ยก็หยุดไปติดขัดไปอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
นะครับและรายงานฉบับนี้เราก็ทำในเรื่องของสิ่งที่เราเรียกกันว่า critical industry supply chain ก็คือห่วงโซ่อุปทานของ
อืม
อุตสาหกรรมที่มีความจำเป็นยิ่งยวดนะฮะ
ครับ
ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็อุตสาหกรรมไทยเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็อยากจะให้อุตสาหกรรมพวกนี้มีฐานอยู่ในประเทศไทยมีฐานการผลิตอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถที่จะอย่างน้อยมีการควบคุมได้ระดับหนึ่งนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญอันหนึ่งนะฮะนอกจากนี้เราก็จะมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนตัว
ครับ ครับ
Circular Economy นะฮะ Circular Economy เนี่ยอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าโลกนี้เดี๋ยวนี้ก็หันไปในทิศทางเหล่านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าไอ้
อืม
urban ที่เราเรียกกันว่า Circular Economy มันต้องต่อเนื่องด้วย Urban Mining หรือว่าการทำเหมืองในเมืองนะครับซึ่ง
อ๋อครับ
รายงานฉบับที่เราทำเรื่องเหมืองในเมืองเนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะครับทางสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากเพราะว่าเป็น
อืม ครับ
concept แปลกใหม่นะครับเขาไม่เข้าใจ
ครับ
ตอนแรกเขาไม่เข้าใจว่าอะไรคุณทำเหมืองแล้วจะมาเข้ามาทำในเมืองได้ยังไงในเมื่อเดี๋ยวเข้ามาทำในเมืองเดี๋ยวก็เกิดปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยพอเราอธิบายให้เขาเข้าใจว่าไอ้วัตถุดิบเนี่ยมันอยู่ในเมืองครับคือแหล่งแร่
ครับ
ของพวกนี้มันอยู่ในเมืองก็คือพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม ครับ
เครื่องจักรกลอะไรต่ออะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กทองแดงนะครับ
อ๋อ
ทองคำด้วย
ครับ
อย่างเช่นพวกไอ้ ไอ ซี เนี่ย circuit เนี่ยนะครับ
ครับ
พวกนี้จะมีทองคำอยู่ในตัวมันเองชิ้นละชิ้นละนิดชิ้นละหน่อยแต่รวมๆเข้ามันก็เยอะเหมือนกันนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เราก็ทำเรื่องเหมืองในเมืองว่าเอออันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอ่าอะไรเป็นเราเรามีตัวอย่างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะฮะรัชกาลรัชกาลที่สามเนี่ยทรงนำเอาไอ้อะไรกระบอกฝิ่นนะ
อืม ครับ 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 อื
เมื่อก่อนที่เราเลิกฝิ่นนะครับ
ม ครับ
มันก็จะมีกระบอกกระบอกฝิ่นที่มันทำด้วยดีบุกอะนะครับ
โอ้ ยังเป็นแร่อยู่นะครับ
ว่าเอ๊ะ เพราะในเมื่อเราเราเลิกเลิกฝิ่นแล้วเนี่ยไอ้ไอ้กระบอกฝิ่นมันก็ไม่มีที่ใช้แล้วเราจะเอาไปทำอะไรนะครับก็ก็มีการบอกว่าเออถ้างั้นเนี่ยเอามากองกองไว้ตรงนี้ก็ให้ให้ให้เอามาทิ้ง
อ๋อ เอาไปหลอมใหม่เป็น
นะครับ
เป็นวัตถุดิบใหม่
อ่ะ ใช่ใช่เอามากองกองแต่แล้วปรากฏว่ารัชกาลรัชกาลที่สามเนี่ย
ครับ
ทรงเอ่อเอ่อพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำไปหล่อเป็นพระพุทธรูปครับ
โอ้ ครับ
นึกออกไหมฮะคือคือเปลี่ยนจากอะไรของอะไรที่มันไม่มีมูลค่าเนี่ยนะเปลี่ยนไปเป็นโอ้โหอะไรที่มันมีมูลค่าทางจิตใจ
เพิ่มมูลค่าไปอีกนะครับ
นะครับแล้วตอนนี้ก็พระพุทธรูปองค์นี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าประดิษฐานอยู่ที่วัดสุทัศน์ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปเยี่ยมชมนะฮะอันนี้เปิดเปิดให้คนเยี่ยมชมได้นะครับที่วัดสุทัศน์ก็ก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจนะฮะทางสมาชิกหลายหลายท่านก็บอกโอ้โหไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยเนี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยทำเหมืองในเมืองมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม
ครับ ครับ อืม อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึงนะครับ
ครับ
ที่เราให้ความสำคัญนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีหลายๆเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเอากลับไปเศรษฐกิจฐานรากนิดหน่อยนะครับ
อาครับ
เขาก็ทำการศึกษาเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจฐานรากเรื่องของสมุนไพรนะฮะก็ไปดูเรื่องเศรษฐกิจชุมชน
อืม ครับ
อ่าเขาก็ต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเอาสมุนไพรมาทำอะไรมาทำเครื่องสำอางแล้วก็ทำเวชสำอาง
อืมครับ
นะฮะ เวชสำอางก็เราก็รู้ดีว่าปกติเนี่ยว่าถ้าสมุนไพรเนี่ยก็ขายกันเป็นกิโล
ครับ
แต่ว่าถ้าพวกเวชสำอางหรือว่าพวกเครื่องสำอางเนี่ยขายกระปุกหนึ่งเนี่ยไม่กี่กรัมนะนะ
ครับ
โอ้แต่ราคาเป็นพันๆนะครับ
หลายพัน ครับ
เออหลายพันด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นการเพิ่มมูลค่า นะ
อืม
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็บอกว่าเอออันนี้ถ้าเราทำได้เนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนขณะเดียวกันก็เป็นสร้างองค์ความรู้
อืม ครับ
นะครับทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเวชสำอางเนี่ยทางคณะอนุกรรมาธิการเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษแล้วก็มีการจัดนิทรรศการมีการจัดสัมมนา
ครับ อืม ครับ
หลายๆเรื่องในในเรื่องนี้เนี่ยครับหลายๆครั้งนะครับในหลายๆจังหวัดนะครับ
โอ้ครับ
ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องเด่นของทางอนุเศรษฐกิจฐานราก
ครับ
และการลงทุนนะครับมีอีกอันหนึ่งที่เขาเน้นก็คือเรื่องของ
ครับ
อี อี ซี เศรษฐกิจใน อี อี ซี เนี่ยในเมื่อเรา อี อี ซี เรามีการพัฒนานะครับในเรื่องของมีมีมีเรียกว่าเป็น privilege หรือเป็นการอภิสิทธิ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเนี่ย
ครับ
งั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยถามว่าแล้วคนที่อยู่ในพื้นที่ อี อี ซี เนี่ยจะได้ประโยชน์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูว่าเออมีอะไรที่มันจะได้ประโยชน์บ้างนะครับก็พบว่ามีหลายเรื่องเออเป็นเรื่องของการเอาพลังงานมาใช้อย่างเช่นพลังงานความเย็น
อืม ครับ ครับ
เพราะว่า อี อี ซี เนี่ยตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีการนำเอาก๊าซธรรมชาติเหลวนะตอนที่เราไม่พอเนี่ยเราต้องซื้อมาเป็นก๊าซธรรมชาติเหลว
ครับ อืม
นะครับเอาเข้ามาขึ้นท่าขึ้นท่าที่ตรงนั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอขึ้นท่าตรงนั้นเนี่ยว่ามันก็จะต้องเอาเข้าท่อนะครับแต่ตอนเอาเข้าท่อเนี่ยมันจะต้องมีสภาพเป็นก๊าซ
อ๋อครับ ครับ
นะครับไอการที่เราเปลี่ยนจากสภาพของเหลวมาเป็นก๊าซเนี่ยก็แปลว่าเราต้องเอาความร้อนใส่เข้าไปเหมือนกับทำต้มน้ำให้เดือดเนี่ยนะครับ
อา
ต้องเอาความร้อนใส่เข้าไป
ครับ
การเอาความร้อนใส่เข้าไปมีค่าเท่ากับดึงเอาความเย็นออกมา
อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
เออดึงเอาความเย็นออกมา
กลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือดึงเอาความเย็นออกมา
ถ้าถามว่า เออ
มันจะได้ร้อนขึ้นนะครับ
เออใช่จะได้ร้อนขึ้นอ่ะคราวนี้พอดึงเอาความเย็นออกมาถามว่าเอาเอาความเย็นไปทิ้งไว้ที่ไหน
อืม อาครับ
ใช่ไหมครับ เออคือของเดิมที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาเอาไปแลกเปลี่ยนความความร้อนเนี่ยกับน้ำทะเลมันจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าปริมาณมันไม่เยอะก็โอเคนะฮะคือมันก็จะทำให้น้ำทะเลเนี่ยเย็นลง
อืม ครับ
อ่าคราวนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะไปทำแบบนี้ถ้ามันเยอะๆเข้ามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็เลยมีแนวคิดว่าเออใช่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ไปไปเสนอนะที่การนิคมที่สำนักงานดีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ครับ
มีอยู่สามหน่วยงานที่ร่วมกันแล้วก็ทำโครงการที่เราเรียกกันว่าห้องเย็น
อ๋อครับ
นะครับ เอาความเย็นตรงนี้มาทำเป็นห้องเย็นถามว่าห้องเย็นจะไปใช้ทำอะไรห้องเย็นก็ไปใช้ปัจจุบันที่เขาทำอยู่ก็คือเอาไปปลูกพืชเมืองหนาวครับนะครับพวกดอกทิวลิปพวกดอกไม้เมืองหนาวอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการ
อืม เข้าไปอยู่ในกระโจมที่ปลูก เอ่อ พืชเมืองหนาว
อ่า
อย่างงี้ใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่เป็นการสาธิตแต่ว่าเราบอกว่าเฮ้ยอย่าทำสาธิตเฉยๆดิทำให้มันเป็นมีผลทางด้านการทางเศรษฐศาสตร์ด้วยนะฮะ
ครับ
ก็เราก็เลยพูดกันถึงเรื่องของพวกพวกผลไม้นะฮะที่ออกตามฤดูกาลแล้วเนี่ยมันออกมาเยอะเกินความต้องการอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วก็เราต้องการที่จะ preserve หรือว่าแช่เย็น แช่แข็งไว้เพื่อที่จะนำมาขายในช่วงที่อยู่นอกฤดูกาลนี้เป็นต้นไม่ว่าเป็นเรื่องของมะม่วงทุเรียนผลไม้อื่นๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราคิดว่า
อืม
อี อี ซี เนี่ยมันทำให้เกิดเรียกผลประโยชน์ร่วมระหว่างผู้ประกอบการทางแล้วก็ทางเรื่องของพลังงาน
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของเกษตรชุมชนด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะเรื่องอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นเรื่องที่ที่ดีที่ทางคณะกรรมการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยทำเรื่องเหล่านี้นะครับ
ครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ
หันกลับมาที่คณะ
ท่านสวครับ เป็นรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคต
ครับ
หรือว่า Future Food ตรงนี้มีประเด็นใดที่น่าสนใจบ้างครับ ท่านสวครับ
จริงๆแล้วเรื่องของไอ้ circular economy เรื่องของ urban mining อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเรามีการจัดสัมมนาเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงจากยานยนต์สันดาปเนี่ยไปเป็นยานยนต์ไฟฟ้าเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะเกิด
อืม อา
disruption
ครับ
นะครับ
รถ อีวีนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดคนหันมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยถามว่าผู้ที่ทำชิ้นส่วนที่เอาไว้ใช้กับรถยนต์สันดาปเนี่ยจะทำยังไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ไปห่วงเราก็จัดสัมมนาขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นให้มันเกิดความตระหนักรู้นะครับว่าไอ้ตัวยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดไว้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็จัดสัมมนาเรื่องนี้ขึ้นมาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าได้ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่เราก็ทำส่งไปยังรัฐบาลครับ
ครับ
เรื่องของ Future Food เนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ต่อยอด S-curve ของเดิมเนี่ยเรามีอุตสาหกรรมอาหารอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าแล้วอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคตเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
ยกตัวอย่างนะจริงๆแล้วมันมีหลายอันมากไอ้ตัวที่เรามาศึกษาเนี่ยคือคือเรื่องของ plant based meat ก็คือเนื้อสัตว์ที่มาจากพืชไม่ใช่สัตว์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราเห็นว่าเอ๊ะเทคโนโลยีมันมีนะมันสามารถที่จะทำเรื่องนี้มาแล้วจริงๆแล้วบ้านเราก็มีความคุ้นเคยกับเรื่องนี้เวลาเรากินเจจำได้ไหม
อืม อืม อา มันจะมีโปรตีน
แล้วก็จะมีลูกชิ้นซึ่งลูกชิ้นคนเนี้ยมันไม่ได้ทำมาจากเนื้อสัตว์หรอกมันทำมาจากแป้งนะส่วนใหญ่เป็นแป้งเป็นถั่วเป็นอะไรพวกนี้แล้วเราก็บอกเอ๊ะอันนี้มันไม่เลวนะแล้วถ้าเราให้การส่งเสริมเยอะๆเนี่ยมันก็จะตอบสนองความบริบทในปัจจุบันเพราะคนตอนนี้ก็หันมาบริโภคเนื้อสัตว์น้อยลงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
พืช ครับ ครับ ครับ
เราก็มีการศึกษาไปดูงานไปอะไรต่ออะไรต่างๆซึ่งเราก็มองเห็นศักยภาพนะครับแต่ขณะเดียวกันถามว่าปัญหาอุปสรรคมีไหม
อืม ครับ
ก็มี ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย.นะครับที่ต้องมีการรับรอง
อืม
ต้องมาตรวจมาอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็ให้การรับรองกันไปซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็นำไปประสานรับไปประสานกับทางอย.นะครับเพื่อให้ให้เขาเนี่ยมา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 ดูแล้วก็มาสนับสนุนไอ้อุตสาหกรรมพวกนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ครับ อืม
เรื่องนอกจากนี้เนี่ยเรื่องของอาหารในอนาคตเนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่องนะพวกไอ้ organic food อย่างนี้เป็นต้นนะครับอาหารที่เราไม่ใส่สารเคมีเลย
ครับ อ๋อครับ
อาหารที่เรามีเขาเรียก novel food คืออาหารที่มันเป็นอะไรแปลกๆอ่ะเราไม่เคยเจอมาก่อนนะ novel food เนี่ยยกตัวอย่างเช่นโปรตีนแมลงเนี่ยนะครับ
อืม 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 ครับ
บางคนพอพูดถึงแมลงก็เบ้หน้าเลยบอกว่าไม่ไหว
<chuckles>
แต่ว่า
แต่มีโปรตีนนะ
มัน
มีคุณค่าทางอาหาร โภชนาการสูงทีเดียวครับ
ใช่ มันมีศักยภาพมากเรื่องของโปรตีนจากแมลงเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเลยเราเราก็มีการศึกษาแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเราไปไปไม่ถึงนะครับไปแค่ตรง plant-based meat นะครับแต่ว่าถ้าถ้าเรามีเวลาหรือว่าเรายังทำหน้าที่ต่อเนี่ยนะฮะก็อาจจะเดินเรื่องนี้ต่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีผู้ประกอบการหลายรายนะในประเทศไทย
อืม ครับ อืม
ที่ทำอาหารที่เป็นโปรตีนจากแมลงเนี่ย
ครับ
หลายหลายหลายเจ้าอยู่เหมือนกันหลายโรงเหมือนกันนะครับดังนั้นอันนี้ก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราทำกันในคณะอนุกรรมาธิการการอุตสาหกรรมนอกจากนี้อนุกรรมาธิการอุตสาหกรรมเนี่ยเรายังมีการพิจารณาเรื่องเรื่องร้องเรียน
ครับ อา
หลายเรื่องด้วย
ครับ
นะครับเรื่องเด่นๆนี่น่าจะเป็นหนึ่งก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาล นะเพราะว่าระหว่างนี้เนี่ยระหว่างที่เรา
อืม
ทำหน้าที่กันอยู่เนี่ยมันก็จะมีการแก้ไขพรบอ้อยน้ำตาลนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการแก้ไข กฎระเบียบการแบ่ง ผลประโยชน์นะครับระหว่างชาวชาวไร่อ้อยกับทาง โรงงานอย่างนี้เป็นต้นก็ก็ก็มีประเด็นเรื่องนี้ก็หยิบยกขึ้นมาแล้วก็มาพูดคุยกันนะ
อืม ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้ว มันมีการพิจารณามาชั้นหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการพิจารณาก็ไม่ยากเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วเราก็ได้ดำเนินการให้ความเห็นให้แนวแนวคิดนะครับในเรื่องของการแก้ไขตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งในสุดแล้วเนี่ยพรบฉบับนี้ก็ก็ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเหมืองอัครา จำได้ไหมครับเรื่องเหมืองทองอัครา
อา ครับ เหมืองทองอัคราครับ
นะครับ เรื่องเหมืองทองอัครานี่ก็เป็นเรื่องอะไรที่เรียกว่าเป็นเผือกร้อนนะ
ครับ
คือบางคนเนี่ยพอรับเรื่องนี้ไปแล้วโอ้โหเรื่องนี้ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปแตะต้องเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็ลงลงพื้นที่นะคือเราก็เชิญทางเจ้าของเหมืองเนี่ย ที่เขาออเปเรตให้ที่เขาทำทำเหมืองเนี่ยก็มาพูดคุยถามว่าเออท่านได้ทำอะไรบ้างทำยังไงถึงทางรัฐบาลถึงได้อนุญาตให้ทำต่ออะไรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้มันเกิดความชัดเจนว่าเขาได้มีการทำอะไรเพื่อชุมชนได้ทำอะไรให้มันเกิดความชัดเจนทำอะไรให้เกิดความวางใจของชุมชนในพื้นที่บ้างอะไรเงี้ยเขาก็มาพูดให้ฟังมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เขาจะทำประชาคมจะทำศูนย์รับเรื่องร้องเรียนทำ
อืม
ฮอตไลน์อะไรต่ออะไรต่างๆแล้วแล้วก็
ครับ
สถานที่ต่างๆก็มีการจัดเก็บจัดวางอย่างดีนะครับไม่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้ฟังตามเขาอย่างเดียวนะ
ครับ อืม
เราก็ไปดูที่ไปดูสถานที่นะครับไปดูว่าเออตามที่เขาพูดมาเนี่ยมันจริงไหมนะครับ
ครับ
ก็ได้ลงไปดูไปดูพื้นที่ก็พบว่าเขาก็มีการแก้ไขมีอะไรต่ออะไรจริงนะครับและในเรื่องนี้เราก็ยังมีข้อเสนอแนะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
การทำการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลให้มันชัดเจนมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการทำฮอตไลน์อะไรต่ออะไรต่างๆเพื่อที่จะ ให้ให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณโดยรอบเนี่ยเกิดความไว้วางใจ
ครับ ครับ
นั่นอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นผลงานอันหนึ่งที่เรา ได้มีการพิจารณาเรื่องร้องเรียนต่างๆ
ครับ ต้องบอกว่ามีหลากหลายเรื่องหลากหลายประเด็นนะครับ ที่ทางด้านของคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภารวมถึง คณะอนุกรรมาธิการการอุตสาหกรรมได้มีการขับเคลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งคณะทำงานต่างๆ การพิจารณารายงานศึกษานะครับ รวมทั้งข้อร้องเรียนนะครับ แล้วก็การจัดสัมมนาต่างๆ ที่มีประเด็นหนึ่งนะครับ ที่อยากจะสอบถามในมุมมองของท่านสวเจนนะครับ ในขณะนี้ต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข้อกังวลในเรื่องของกากอุตสาหกรรมนะครับ เรื่องของกากแคดเมียม เรื่องของการบริหารจัดการตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าในมุมมองของทางด้านสวเจนนะครับ ภาครัฐควรจะมีส่วนในการเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้างครับ ท่านสวครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็หยิบขึ้นมาเป็นประเด็นในการประชุมเลยก็ก็นัดประชุมเรื่องนี้เลยขณะเดียวกันนัดนัดประชุมเรื่องนี้ก็คือต้องนัดหน่วยงานทางราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เข้ามาคุยกันด้วย
ครับ
ก็คือจะเป็นทางด้านกรมกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับกรมควบคุมมลพิษ อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาพูดคุยกันว่าตกลงมันเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม ครับ
เราก็พบว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการ กระจายอำนาจ
ครับ
คือจากเดิมเนี่ยอำนาจในการที่จะขนย้ายสิ่ง ที่เป็นกากอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในอำนาจของส่วนกลางทั้งหมดนะครับ
อืม
อันนี้ไอ้คำร้องพวกนี้การขนย้ายของพวกนี้เนี่ยในเมื่อคือคือพอเรามีในเรื่องของของอะไรนะเรื่องของไอ้ไอ้ circular economy เรื่อง urban mining อะไรต่างๆไอ้กากพวกนี้มันก็เริ่มมีมูลค่าขึ้นมานะครับ
โอ้ครับ
อันนี้พอกากพวกนี้มันมีมูลค่าขึ้นมาเขามีการขนย้ายมีการซื้อขายมีการ ถ่ายโอนนะฮะ
อืม
มากขึ้นนะ
ครับ
มันก็มีปริมาณของการขนย้ายพวกนี้มากขึ้นจนกระทั่งทางส่วนกลางเนี่ยก็บอกว่าอ่ะอย่างนี้ต่อไปเนี่ยให้ทางพื้นที่เขาเป็นคนพิจารณาแล้วกัน
อืมครับ
นะครับ ก็มีการกระจายอำนาจออกมาให้กับทางอุตสาหกรรมจังหวัด นะฮะเป็นเป็นคนพิจารณาในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ครับ
อันนี้เราเราก็ถามบอกอ้าวเรากระจายอำนาจไปแล้วเนี่ยท่าน มี ข้อกำหนดหรือว่ากฎระเบียบอะไรต่างๆที่จะต้องปฏิบัติตามหรือเปล่าเช่น จะต้องไปถามทางคอพอก่อนหรือเปล่าหรือ อี ไอ เอ ต้องทำ อี ไอ เอ หรือเปล่าในการขนย้ายไปอะไรต่างๆเหล่านี้ท่านก็บอกว่าท่านมีคู่มือ นะครับ
อืมครับ
บอกว่ามีคู่มือแล้วเราก็ขอคู่มือมาดูนะครับฉบับเดิมฉบับที่สองแก้ไขใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ขอคู่มือมาดูว่า มีการพิจารณาเรื่องเหล่านี้เนี่ยได้ครบถ้วน อย่างรอบคอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าคือพอมันเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการกระจายอันนี้ความผิดเกิดขึ้นชัดเจนเพราะว่าเขาไม่ได้เอาไปในที่ที่เขาบอกว่าเขาจะส่งไป
อืมครับ
ถูกไหมฮะ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้เข้าเนี่ยหนึ่งความความผิดเนี่ยมันเกิดขึ้นนะอันที่สองก็คือแล้วผิดอย่างนี้เนี่ยเราจะให้ทำยังไงก็คือเรื่องเรื่องก็คือ ตัวเจ้าของที่เป็นเจ้าของไอ้กากเหล่านี้เนี่ย ก็ ควรจะต้องมี ข้อกำหนดไหม
อืม
ว่าเขาจะพิจารณาขายของพวกนี้คือจากเดิมที่มันอาจจะไม่มีค่านะก็ต้องลงทุนในการที่ฝังกลบ นะฝังกลบแล้วก็โอ้โหต้องทำเป็นบ่อซีเมนต์นะไม่ใช่ของพวกนี้ไม่ใช่ฝังกระดินเฉยๆ
อืม ครับ
ต้องทำเป็นบ่อซีเมนต์มีกรุอย่างดีนะครับ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีบอกเฮ้ยพวกนี้มันมีมูลค่าขึ้นมาแล้วขุดขึ้นมาขายอย่างเงี้ย
ครับ
เอาแล้วขุดขึ้นมาขายแล้วตอนตอนที่คุณขายไปแล้วแล้วมันไปไหน
อืม
ไปไหนแล้วไอ้ตรงที่ไปไหนเนี่ยคุณได้ตามไปดูหรือเปล่าว่าไอ้ไปไหนเนี่ยไอ้ตรงที่ไหนเนี่ยมันมีการดูแลเหมือนของเดิมที่คุณดูอยู่หรือเปล่า
อืมครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
คือประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาบอกว่าไอ้ของพวกนี้เอาไปแล้วเอาไปรีไซเคิล
อา
ปรากฏว่าเราพยายามเช็คว่าไอ้กระบวนการในการรีไซเคิลเนี่ยมีโรงงานในอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยที่สามารถที่จะรีไซเคิลกากแคดเมียมเนี่ยมีบ้างไหม
อืม
คำตอบคือไม่มีครับ
แต่หายไปแล้วนะครับ
ไม่มี
ท่านสวครับ
เออเออคือคือคือไม่มีถ้าถ้าในเมื่อมันไม่มีแล้วถามว่ามันไปไหน
ครับ
เออได้ข่าวมาว่ามันก็คือจะนำออกนอกประเทศนะฮะก็คือเอาไปในประเทศที่เขามีโรงงานที่เขาสามารถที่จะทำการรีไซเคิลกากแคดเมียมนะครับ
อืมครับ
อันนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้หน่วยงานที่จะต้องมาดูด้วยก็คืออย่างเช่นกรมศุลกากรผมถามว่าเอ๊ะแล้วมันขายเอาไปอย่างนี้มันมันผิดไหมผมว่ามันไม่ผิดนะ
แหม อืม
คือถ้าเขามันมีมูลค่าและสามารถที่เอาไปรีไซเคิลไปใช้ใหม่ได้มันก็เข้ากับหลักการในเรื่องของ
ครับ
urban mining ที่เราเราทำมาเรื่องของ circular economy ที่เราทำมาถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอมันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ควรจะไปห้ามเขาอะ
ครับ
ตอนในเมื่อตรงนี้เนี่ยมันมันมีประโยชน์ที่จะทำได้แล้วก็มันก็ไม่เกิดมลภาวะหรืออะไรต่างๆเพียงแต่ว่าคุณต้องควบคุมกระบวนการให้มันรัดกุม
อืม
ให้มันไม่เกิดผลกระทบ
กระทบสิ่งแวดล้อม
ต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้นเอง
ครับ อืม
ถูกไหมครับ
ครับครับ
เพราะความเห็นของเราเนี่ยนะฮะก็คือว่าเอ่อมันไม่ควรไปห้ามหรอกจริงแล้วแนวคิดในการที่เอากลับไปฝังไว้ที่เดิมเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเรียน
อืม อาจจะเกิดปัญหามากกว่าการที่
เรียนตรงๆ
ส ขายไปเป็นมูลค่า ป แปรรูปเป็นอย่างอื่น ใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยเลยมองว่าเอ๊ะคือการบริหารจัดการตรงนี้มันมันต้องต้องคนที่ที่รู้กระบวนการนะว่าไอ้แคดเมียมเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม
เพราะจริงๆแล้วถามว่าแคดเมียมเนี่ยมันอันตรายเหมือนพวกกัมมันตรังสีพวกอะไรต่ออะไรหรือเปล่าหรือว่ามันโอ้โหเป็นไอระเหยหรืออะไรพวกนี้มันไม่นะแคดเมียมเป็นโลหะหนักมันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเวลามันไปไปอยู่ในดินแล้วปรากฏมันมีทางน้ำไหลหรืออะไรเงี้ยแล้วเปิดแล้วจริงๆตัวมันเองก็ไม่ได้ละลายน้ำนะ
อืม อืม อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่างเก่งก็คือมันอาจจะ มีการออกซิไดซ์เป็นสนิมเป็นอะไรแล้วก็มันก็ไปปนปนเป็นเศษชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยก็อยู่ใน
อืม
แหล่งตาน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันมีอันตรายเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นโลหะหนักเพราะถ้าบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ยมันขับออกมาเนี่ยยากคือถ้าถ้าปริมาณน้อยๆเนี่ยทางการแพทย์เขาบอกมันขับออกได้ร่างกายเราสามารถที่จะขับออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นระดับต่ำๆเนี่ยไม่เป็นอันตราย
อืม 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 ครับ
แต่ว่าถ้าถ้ามันมีปริมาณมากขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มเป็นอันตรายแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเราต้องดูข้อมูลให้ให้ถ่องแท้นะครับ นั้นจริงๆตรงนี้เนี่ยถามว่าไปไล่เล่นงานพวกที่เขามาขนไปเนี่ยโอเคเขาก็ทำผิดจริงๆอันนั้นอันนั้นต้องยอมรับว่าเขาทำผิด
ครับ
แต่ว่าในการไอกระบวนการในการที่จะไปย้ายมันกลับมาไว้ที่เดิมเนี่ย
ครับ
บอกตรงผมไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
อืม ครับ อันนี้ก็ต้องเป็นประเด็นนะครับที่ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ พิจารณากันอย่างรอบคอบรอบด้านนะครับ และวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการจับกระแสและสภา วันนี้ผมณัฐพลสงวนทรัพย์ครับ รวมทั้งท่านสวเจนำชัยศิริ ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภา และในอีกฐานะหนึ่งครับ ท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการการอุตสาหกรรมในคณะกรรมาธิการชุดนี้ด้วย ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพลสวัสดีท่านผู้ฟังครับ